เสร็จแล้วนะครับ ก็ แหนมซี่โครงนะครับ ก็ เป็นซี่โครงใบพายนะครับ ครับผมวันนี้เราจะมาทำแหนมซี่โครงหมูนะครับ สิ่งที่ต้องใช้คือซี่โครงหมูนะครับอันนี้คือหนึ่งกิโล นะครับแล้วก็มีข้าวเหนียว นะครับที่เราซื้อเหลือๆนะครับแล้วก็เอาข้าวเหนียวมาแช่น้ำ แล้วก็ล้างหนึ่งรอบนะครับแล้วก็กระเทียม อีกอย่างหนึ่งคือเกลือ นะครับเกลือ เกลือแล้วก็ ผงปรุงรสอะไรเงี้ยนะครับแล้วแต่ตามใจชอบนะครับก็เราก็จะเอา กระเทียมเกลือนะครับ ใส่ลงไปในชามนะครับผม เราก็ดูนะครับว่าเออ ประมาณนี้นะครับก็ใส่ลงไปประมาณ หนึ่งช้อนชานะครับ แล้วก็ ใส่พริกไทยไปหน่อยก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะได้มีรสชาตินะครับ ใส่หนึ่งส่วนสี่ช้อนชา นะครับแล้วเราก็ใส่กระเทียม นะครับกระเทียมสับนะครับ ก็ตามใจชอบนะครับแล้วก็ ใส่ข้าวนะครับข้าวเหนียว ก็คลุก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 นะครับ ก็ถ้าเราดูนะครับว่าถ้าเรารู้สึกว่าเกลือน้อยไปเราก็ใส่เกลือเพิ่ม นะครับหลังจากตรงนี้นะครับพอเราคลุก นะครับเราก็ จะเอา ซี่โครงหมูนะครับ ที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วนะครับชิ้นต้องไม่บางไม่หนานะครับอ่า ไล่ๆกันนะครับ ขนาดของชิ้นนะครับ นะครับประมาณหนึ่งกิโลนะครับ ก็คลุกเคล้าให้ทั่ว นะครับ นะครับ เราก็เคล้าให้ทั่วนะครับถ้า มันไม่ทั่วนะครับ อ่าก็จะเน่าได้นะครับแล้วก็ อันนี้นะครับ เราจะเก็บไว้ข้างนอกประมาณสองวัน นะครับพอมันเริ่มเปรี้ยว เราถึงจะเอาเข้าตู้เย็นนะครับ นะครับก็เคล้าให้ทั่วนะครับ โอเคครับ ก็ รอเสร็จเดี๋ยวเรามาดู
อันนี้คือกระดูกหมูนะครับที่เราหมักไว้นะครับ อันนี้นะครับเป็นกระดูกใบพายนะครับ ก็ พอมันได้ที่นะครับกลิ่นมันก็จะเป็นกลิ่นส้มๆเปรี้ยวๆนะครับ แล้วก็ เวลาที่เราออกมานะครับเราจะมาทอดเนี่ย เราก็ใส่แป้งเข้ามาในกระป๋องนะครับที่มีฝาปิด นะครับแล้ว พอเราใส่เข้าไป นะครับ อันนี้ผมจะใช้ข้าวเหนียวดำนะครับ แล้วก็พอ เป็นข้าวเหนียวดำเนี่ยมันจะ มันจะย่อย เปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้ช้ากว่านะครับ นะครับอพอเราใส่ ตัวนี้เข้าไปแล้วนะครับเราก็เอา แป้งทอดกรอบนะครับ ใส่เข้าไปอีกนะครับ แล้วเราก็เตรียม ตั้งน้ำมันนะครับ นะครับอันนี้เราก็ปิดฝา นะครับเดี๋ยวเราตั้งน้ำมันแล้วก็ นะครับเราก็เขย่าอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะ แป้งมันจะทั่วๆนะครับแล้วก็พอน้ำมันเริ่มร้อนนะครับเราก็ จะใส่แหนมลงไปทอดนะครับ ก็ พอประมาณนะครับ เดี๋ยวพอมันเริ่มสุกก็กลับด้านนะครับ แล้วก็ค่อยทอด ส่วนอื่นต่อนะครับ ครับอันนี้ก็เราก็ทอดเสร็จแล้วนะครับ ก็ แหนมซี่โครงนะครับ ก็ เป็นซี่โครงใบพายนะครับ อันนี้อันนี้เป็นแหนมซี่โครงนะครับ เดี๋ยวจะชิมให้ดูหนึ่งอันนะครับ นี่นะครับ อันนี้มีเส้นกระดูกขาวๆอยู่ อร่อยครับมีความเปรี้ยว